สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับกบอีกแล้วนะคะ กบจะมาชวนทุกคนทำ หมี่ผัดชมพูนะคะ สีชมพูนะคะ ทุกคน โอเค ในซอสนะคะ ทุกคนจ๋า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ กลับมาตรงนี้ก่อน ตอนนี้กบ ผัดนะคะ กบผัดหอมแดง กับ กระเทียมนะคะ น้ำมันนะคะ ทุกคน ก็คือ กบเอาน้ำมันลงไป ผัดกระเทียมนิดหน่อยนะคะ ทุกคนให้ส่งกลิ่นหอมนะคะ กบก็ใส่กุ้งนะคะ ใส่กุ้งลงไปผัดนะทุกคน แล้วกบก็พอกุ้งสุกกบก็ตัก กุ้งขึ้นมาพักเอาไว้นะคะ แล้วก็ใส่หอมแดงลงไปนะคะ ก่อนหน้านี้กบก็ได้ทำการ ก่อนหน้านี้กบก็คือทอดไข่นะคะ ทุกคน ก็ตีไข่สามฟองนะ หยอดน้ำปลานิดหน่อยลงไปทอดนะคะ ทุกคน ก็ทอดเสร็จก็มาทำการหั่นพักไว้ ก็นี่กบก็ทำการ กบไม่มีใบกุ้ยช่ายนะ ใช้ต้นหอมแทนนะทุกคน โอเค ซอสของกบก็คือ กบได้ทำการทำซอสเอาไว้แล้วนะคะ ทุกคน จริงๆกบทำเอาไว้เรียบร้อยนะคะ ซอสในนี้ก็จะมี น้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียก น้ำตาล มะพร้าว นะคะ หอมเหมือนกัน จริงๆมันเป็นซอสผัดไทยนะคะ ทุกคน มันมีซอสผัดไทยนะคะ เป็นซอสผัดไทยก่อนหน้านี้กบ มันเป็นซอสผัดไทย ก็จะมีหอมแดง กระเทียมผัด เอาน้ำมันนะคะ ตั้งกระทะผัดใส่หอมแดง กระเทียมนะคะ ทุกคน เติมน้ำมะขามเปียกนะคะ เติมน้ำมะขามเปียก น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลานะคะ ปรุงรสให้ได้รสชาติตามที่เราต้องการเลยนะคะ แล้วกบก็ได้ทำการเติมซอสนะคะ เติมซอสแบบนี้ ซอสเย็นตาโฟน่ะทุกคน มันก็เลยได้เนี่ย ซอสเย็นตาโฟแบบนี้ทุกคน มันก็จะได้ซอสแบบนี้นะทุกคน นี่ แล้วกบก็จะทำการ ขออภัยค่ะ ใช้ ใช้กล้องมือเดียว นี่ทุกคนเอาซอสใส่ลงไปในหม้อ หม้อนี้เลยนะทุกคนจ๋า เดี๋ยวรอให้ร้อนนะทุกคน แล้วกบก็จะ เอาเส้นหมี่นะ หมี่ขาวนี่คือหมี่ขาวแช่น้ำ ไม่ไม่ต้องแช่นานนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมผัดกันเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวก็ให้มันร้อนอีกสักหน่อยหนึ่ง
ร้องแล้ว
ยัง ยังนะคะ กระทะของกบลื่นต้องให้คุณอำนาจช่วย ช่วย ช่วยจับทุกคน น้องแป้งน่ะชอบมากเลยเนาะที่รักน้องผัดหมี่เนี่ย ไป ไป ไปวัด เมื่อก่อนมีงานวัดทุกคน มีงานวัดเขาจะมาขายของทุกวันอังคารนะทุกคน กับลูกชิ้นสีแดงใช่ไหมที่รัก
ครับผัดหมี่
มันมี
เอ้ยทำเส้นธรรมดา
อันนี้เออมีเส้นน้องแป้งซื้อเส้นธรรมดาเหมือนเส้น
ไม่เหมือนกันใช่ไหม
ไม่ อันนี้ผัดผัดหมี่อะผัดหมี่ที่เป็นเส้นแบบนี้ไม่ใช่ผัดไม่ใช่ผัดก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ผัดเส้นหมี่เส้นเล็กนะ เข้าใจยังโอเคพอแล้วที่รักมามามาจับกระทะให้หนู
ผัดไทยเส้นเล็กเหรอ
เออคล้ายๆผัดไทยที่รักเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นซอสนี้ทุกคนกบก็จะเอาเส้นลงไปเลยนะ
เส้นเล็กใช่ไหม อืม
แล้วคลุก น้ำพอไหมเนี่ยเส้นเยอะเกินไปปะเนี่ยถ้าไม่สุกก็เติมน้ำให้ให้มันสุกหน่อย เนี่ย ทุกคนน้ำมันนะนี่ไง เห็นไหมมันก็สีชมพูอยู่นะที่รัก
ประมาณเออประมาณนี้ละ
แป๊บนึงนะทุกคนก็ผ่านกล้องมา มันลื่น เวลาคลุกก็คลุกอันนี้ขึ้นไปแบบนี้ คลุกหน้าคลุกหลัง ทุกคนก็จะว่าน้ำมันน้อย เดี๋ยวมันจะไม่สุก ต้องเติมน้ำเพราะว่าหรือไงดูก่อน ดูอาการก่อนนะ เตามันยังไม่ร้อนมากหรอเนี่ย ก็สีเหมือนกันเลยที่รัก
อืม
โอ้ยที่รักก็จับกระทะให้มัน ที่รักที่รักก็จับดีๆสิ
โอเคโอเคนี่แหละนี่ แทงไปตรงนั้นแหละ
โอ้ โอ้ ทุกคนนี่แหละ เดี๋ยวกบจะใส่น้ำลงไปสักหน่อยหนึ่งนะเส้นมันยังไม่สุกโอ้แต่ซอสมันเข้มข้นมากเลยทุกคนจ้ะสามีกบหมายชอบหยอกอ่ะทุกคนกบอยากให้เห็นหลังก็ เนี่ยแบบนี้แหละ ทำอาหารไม่ ชอบหยอกทุกคน ที่รักจับให้มันนิ่งๆหน่อยสิคะ
คีบตามมาคีบตามมา
มันไม่เกี่ยวกับเตาที่รักมันไม่ตรงเห็นไหมนี่กล้องอยู่ตรงนี้ ถ้าหนูไม่ถ้าหนูถ้าไม่กระทะมันไม่เลื่อนนะหนูไม่ให้ที่รักมาช่วยเลยเนี่ย
มาอยู่แล้วต้องไม่ต้องนะ
เกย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 ทุกคน ถูกยัง
สุกแล้ว
ถูกแล้วเนาะ
เออ
โอเค
เส้นก็สุกแล้วน้ำก็สุกแล้ว
จริงเหรอ โอเคใส่กุ้งลงไป ทุกคน ผัดกุ้งก่อน เพราะว่าไข่เดี๋ยวเพิ่ง อุ้ยน่ากินอ่ะทุกคนแต่เส้นอันนี้อุ้ย <laughs> ขอโทษค่ะทุกคนจ้าก็ขอโทษ โอเค กุ้งก็กุ้งก็สุกแล้วที่รักจับให้มันจับให้กระทะอย่าลื่นได้ไหม
เป็น ไม่ต้อง ไม่ได้ว่ามันเป็นแบบนี้อยู่แล้วก็มันถือได้มันก็ไปของมันแล้ว
ใส่ไข่ลงไป โอ้ที่รักสุดยอดเลยอ่ะ ทุกคน อุ้ย นี่กบพูดแค่นี้ก่อนเดี๋ยวกบจะถ่ายรูปนะทุกคนวาง ก็ใส่ต้นหอม ลงไป คุณอำนาจจับกระทะให้มันดีๆหน่อยได้ไหม
ไม่ได้จ้ะ มันไม่ใช่ละ
มันลื่นเหรอ
เออ
ทุกคนเสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนจ๋าผัดหมี่สีชมพูของกบ นะทุกคน ดูสิ มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันนะกบจะจบคลิปแล้วนะคะทุกคน น่ากินมากอะ รสชาติอะ ผัดหวานเปรี้ยวของกบ <laughs> ไม่ต้องห่วงสามีกบนะชอบบอกว่า พี่นายสามีกบชอบพูดว่าที่เราชอบทำ กับข้าวหวานเอ้า มันก็ต้อง ก็เธอก็ไปบีบมะนาวใส่สิ เฮ้ยกลืนน้ำลายได้ยัง
ไม่ คงหวานไงก็ทำของหวาน
โอเคค่ะทุกคนก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการรับชมทุกคนมาค่ะมากินผัดผัดหมี่สีชมพูด้วยกันกับกบนะคะทุกคนจ๋าน่ากินมากเลยแต่กบผัดใส่กุ้งจริงๆเขาผัดใส่ ใส่ เขาผัดเฉยๆใช่ปะ
อืม
ไม่ได้ใส่อะไรนะไม่ใส่อะไรใส่ไข่เฉยๆโอเคค่ะทุกคนกบไปแล้วขอบคุณที่รับชมนะคะมาค่ะทุกคนมากินด้วยกันนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะรักษาสุขภาพด้วยนะคะแล้วเพื่อนๆทุกคนค่ะ
ไม่ใส่จ้ะ
mini heart ค่ะ คุณอำนาจมาไหม ระวังกระทะไม่โดนไม่เห็นค่ะไม่เห็นมือคุณอำนาจค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ
ใส่ตรงกระทะเนาะ
<laughs> โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน